ควรประชาเด้อลุง ดูต้องเรื่องสานันปันสวรรค์เสียมางกลางป่าละลุง พระองค์กับเจ้าโอปันถือเขตนครหลวงชั่วละประชาทั้งฮักก็น่านนคนจอง มองดูองค์ยันเท่าสันดอนพญาเบศอานินาลามาที่น้องดอกนางเทียม เข้าสู่กุมาเขตบัวลีลมแสนอุดม
ท่านผู้ชม
สมบูรณ์ถูกหมอคนเด้อตาพนมนิ้ว
เดี๋ยว จะมี เดี๋ยวมืดเดี๋ยวค่ำมากกว่านี้ก็สิไปแห่
เบิ่งท่องเที่ยวประดับไว้ตามถนนดอกเป็นอย่างยาง
เบิ่งบรรยากาศแห่กะหลอนนะครับเนาะ แห่กันหลอน
ไป
เพิ่นว่านะครับเนาะ
ต้นทานตุ่มมาประดับไว้
คือ เขาแห่มี
ดอกยางสวย คนนี้ก็ลำใหญ่
กันหลอนอันนี้มัน
ใหญ่
บ่ทันค่ำครับคันค่ำมานี่ไปก็ดีครับท่านผู้ชม
เข้าไป
คือช่องพอทองแหล่คนเดิม
มาตามถนน
มาเก็บบรรยากาศให้นะครับเนาะ มาเก็บบรรยากาศให้หมู่เจ้า
บัดนี้ถึงแล้วกาเสียมสันทุกทุกองจางสอนวิทรงเกิดกาเต็มเพื่อน ทุกทุกแนวมีสง่าอัศจรรย์จัง
อ้าวตะเบิงชาวบ้าน วัดธาตุพันขันของช่องพอทองแล
งามก็ ไป
ผู้สาว
คือดังประตัง
ว่าเพิ่น เป็นนะครับ
จากนั้นไป
สิฟ้อนงามว่า
ทาง
คือ
สาความ
แห่กันหลอน
กลับมา
บุญประเพณี
เห็นสวนใจเจ้า
วัดธาตุพันขัน
เทวามาเด้อเขตสร้าง
มีปีนี้พอทองแลคนเดิม
เวสสันดรสมความ จากนคร
ตั้งใจถ่ายทำ
ไทย
วัดธาตุพันขันนะครับเนาะ
ประกาศ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใจ
อันนี้คือต้นเงิน
คนในอีกมันเรื่องของ ดาวว่าสักแจง
เดี๋ยวเราผู้ชม เดี๋ยว
เมื่อ
นี่นะครับเบื้องบรรยากาศ เบื้องบรรยากาศ
ชาติ
การถ่ายทำ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเก็บบรรยากาศให้หมู่เจ้าเวลา
เก่า
คือวัดธาตุพันขันช่องพ่อทองแหล่คนเดิม โปรโมท มาขอแม่ยายหมอมคือพ่อทองแหล่นี่ พ่อทองแหล่นี่ขอช่อง แม่ยายหมอมนี่ครับ
เอาละน้องสัตว์ว่าหมูสวมเนื้อดอกพี่น้องกันทั่วไป เสียไว้ เสียไว้ ละนอ นออยู่ นอ โจคุณโยมคุณโยม เป็น นคร จะเป็นเขา สู่บ้านสู่เมือง แล้ว เพิ่นก็บ่ออกมา ดอกอิหยังก็คืนมาคือเก่า พอเพิ่นแล้ว เพิ่นก็ลดละสังขารไปเกิดอยู่ใน
เอาท่านผู้ชม อันนี้แหละครับ ห้าครับ บ่ทันค่ำเลยนี่ครับ คันค่ำไปกว่านี้นะครับเนาะ คันค่ำไปกว่านี้ นี่แหละครับ
โอ้ ครับ ครับ
มีอันนี้ชาวบ้านบ้านตาเนียน หมู่บ้าน ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด วัดธาตุพันขัน เป็นวัดเก่าแก่ที่ท่านผู้ชม มื้อนี้พ่อทองแหล่เต็มที่ครับ เพราะว่าพ่อทองแหล่โปรโมทวัดธาตุอยู่แล้วนะครับเนาะ
ดอกอานิสงส์ การสนอง การสนองหรือการดอกอานิสงส์ของที่เฮามาฟังเทศน์ฟังธรรม มันได้อานิสงส์
คือนี่แหละครับ ชาวบ้านคือมาซอยกัน บ่ทันค่ำเนาะครับเนาะ คันมันค่ำสิไปกว่านี้นะครับเนาะ 5 กก 6107
ขอบคุณหลายๆ เด้อ วัดหาเจดีย์มาจากสุรินทร์
ม่วนบ่ครับ
ผ
ฟ้อนขึ้นหลายๆ โอ้ ท่านผู้ชม นี่นะครับ พ่อทองแหล่ว่าท่านได้ลงมือฟ้อนซื่อๆ เด้ครับนี่ คือช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คือวัดธาตุพันขันนี่ พ่อทองแหล่โปรโมท พ่อทองแหล่โปรโมทเต็มที่อยู่แล้วครับนะ ท่านผู้ชม ช่องพ่อทองแหล่มื้อนี้ถ่ายทอดสด เอาเต็มที่ วัดธาตุพัน อันนี้วัดคำครับ อันนี้คือบ่าวเขียด ทีมงาน เอาเลยครับ โอ้ บ่าวเขียดนี่นะครับนะ อ่ะ แห่นะเพิ่นสิ ไปทำบุญนี่ครับ คือบ่าวเขียดนี่อยู่ทีมงานลูกอามคนเดิม แล้วก็ทีมงานพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ไปแห่ไปนะเพิ่นละ นี่ครับ นะครับ อันนี้คือประเดิม ประเดิมเป็นรอบที่ อันนี้คือเป็นรอบแรก คือตะเว็นก่อน คือพ่อทองแหล่ อันนี้นะครับ อันนี้คือประเดิมให้หมู่เจ้าเบิ่ง เบิ่งจังก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าช่องพ่อทองแหล่
ตลอดทั้งวัน ถ้าวันฉลองก็คือเฮาก็สิได้รับฟังแต่ละกัณฑ์ ละกัณฑ์ ละกัณฑ์ ที่ว่าเป็นสามกัณฑ์ ตลอดทั้งมาลัยแสนต่างๆ
ท่านผู้ชม อาจารย์ว่าเป็นอย่างไรครับ เสียงดังตุ๊บ เขาเก็บยังครับ ผมไม่เห็นเลยครับ ผมได้ยินแต่เสียงดังตุ๊บ อันนี้เปิดได้นี่ คันสมมุติว่าเฮาสิสต็อปก็กดมันเก่าล่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่าน ที่มาเดินทางเข้ามาในวัดมหาธาตุนะครับ ของพ่อปู่ธาตุเฮา ผมเช้านี่ผม ภัตตาหารเพิ่น ขอโชคขอลาภ ขอให้พ่อแม่พี่